ผู้หญิงคนนี้นำยอดบักหุงมาจ้ำกับแจ่ว อ๋อ อ๋อ ทุกคน ลาวเอายอดบักหุ่งเนาะมาจ้ำกับแจ่ว ซึ่งยอดบักหุ่งหั้นเบิ่งจากสภาพละคือมันคือสิขมอะนะทุกคน แต่ลาวผัดกินอย่างแซ่บนัว มันสิเป็นไปได้แท้ซะบ่อะ จุกกรึจุกกรึ แล้วมันก็ถึงฤกษ์ยามที่ต้องมาลักเบียร์ใหม่ของอีพ่ออีแม่ ขอโทษหลายๆ เด้อ คือแบบงานนี้มันจำเป็นอีหลี มันต้องได้เฮ็ด มันต้องได้ลอง ของมันต้องมี โอ้โห แล้วเฮาก็ตัดแล้วก็ทำการทำลายหลักฐานเนาะ โอ้ย หนี ทุกคนเคยได้ยินคำนี้บ่ว่าการเป็นเชฟที่ดี เฮาต้องดมแล้วก็ฟังกลิ่นว่าสิ่งที่เฮาจะกินนั้นมันสามารถกินได้หรือบ่ โอ้ มันก็พอปาร์ตี้ได้อยู่เด้ แล้วเฮาก็ทำการโคเรใส่กับแจ่วของพระบิดาเนาะ ง่ำเข้าไป เฮ้ย ดอกแรกเป็นแนวใดล่ะบัดนี้ เอา โคเร โคเรในปาก มันกำลัง โอ้ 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 ทุกคน คำทำอิดยังบ่ชัดเจน เอามาคำที่สองบัดนี้ โอ้ มันมาแล้ว โคเร โคเร มันเป็นแบบ what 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 คือรสชาติมันจะออกขมนิดๆ เนาะ แต่ว่าถามถึงความแซ่บนี่ เบิ่งสีหน้าเอา